สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กันในสภาพหนาวเหน็บ ชื่อว่า Dead Space ภาคสามนะครับ ใครหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วภาคสองไม่คุณมึงยังเล่นไม่จบ ผมบอกเลยว่าตัดจบไปเลยครับผม ผมไม่เล่นต่อแล้วครับ ผมมาเล่นภาคสามดีกว่าครับ ซึ่งไม่ขอประกันนะครับ ว่าจะเล่นเป็นแบบ walkthrough ไหมคือเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะแต่ว่าผมขอไม่รับประกันครับว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่างจริงๆครับ จะสอบแล้วด้วย และตอนนี้ใครเดินมาก็ไม่รู้ หนาวไหมเนี่ย ขอชุดหนาวหน่อยอุ้ยหน้าตาทุเรศมาก โอ้โห หน้าตาอย่างจี้อ่ะจะจะ เอ่อ คุณมึงเป็น ไรมากกว่า
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
นี่คือ two five zero
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
อัลฟานาเนอร์ อยู่ไหมนี่ two five zero
Serrano, do you read me?
ได้ยินฉันเปล่า
Tim! Oh, thank God! Did you find
ทิม อ้าวเราชื่อทิมเหรอเนี่ย
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
โอ้โห อย่างหนาวเลยพื้นที่
I sent you? I...
จะรอดจากเมืองนี้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เมืองดิ พื้นที่นี้ไหมเนี่ย ไม่รู้มันเมืองหรือเปล่าเนี่ยโคตรหนาวเลย
What?
เอาเอาเอาไม่ได้ยิน
What?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
Dang it!
นี่ลายบอกนะ ตัวนี้คือพระเอกอะไม่ใช่ไอแซคแล้วอ่ะ เปลี่ยนตัวเร็วจังเลยเว้ยเรื่องเราก็จะผิดวะผมมองไม่เห็น objective อ่า ยังพอ ยังพอมีสูตร กระสุนก็ไม่มีนะ ขอบคุณมาก วิ่งได้ไหม โอ้ขี่ม้ายังวิ่งได้ อ่า อ่ายังไปได้
Okay, Tim. You can do this. Oh, he's depending on you.
อุ้ยยังหนาว
You're a soldier, right?
โอ้โห ทางนู้น ไปไปไป
Right. Gun's not even loaded.
ไม่ได้ เออไม่ได้แปลเมื่อกี้ครับ มันเหมือนพยายามข่มข่มตัวเองว่า เออ สู้ๆไว้เพื่อน สู้ๆไว้ แค่นี้เราต้องทำได้ เย็ดวิ่งได้แล้ว
Oh, no.
โอ้โห ไม่ รันแล้วเออ รันตั้งนาน รันแต่เมื่อกี้แล้ว โอ้เฮ้ย กระทืบยังมีส้นตีนสามัคคี เย็ดเด้กระสุนไม่มีนะครับ แหลมมาก โอเค ยังเป็นสูตรเดิม การบังคับยังเป็นสูตรเดิมก็ยังพอไหวอยู่
Hey, Doc, I found it.
เฮ้ยด็อก หมอ
Can you get inside?
หมอหรือ ว่า
It's all sealed up.
นักวิจัยมากกว่าเนาะ
There must be a must be a way.
ผมเจอแล้ว ไม่มีทางเข้า ให้หาดูรอบๆ ได้พวก เดี๋ยว อ้าว ทำไมไม่มีนั่นวะ อ๋อ เอ อ
Finally, some ammunition.
เยี่ยม จึ๊กจึ้งเยี่ยม เหมือน Assault Rifle เลย หรือว่าใช่วะเนี่ย ผมว่าผมลดเสียงเพลงหน่อยดีกว่า ไม่ได้กลัวหรอกครับ แต่ว่ามันดัง เดี๋ยวเสียงผมจะไม่ได้ยินเอา ขี้เกียจตะโกน สัก เหลือสักหกสิบพอ เออพอแล้วนะ อยากดังอยู่ดีอะช่างมันละ เปิดดิ เปิดไงวะ กด R เปลี่ยนกระสุนแล้วเว้ย อ๋อ blocking ยิง อ๋อ แล้วดึง E E อ๋อ ลืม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 เฮ้ย ตกใจหมด เป็นใครวะเนี่ย เอาเอาเอามีขวานจามหลังด้วย โอ้โห มันต้อนรับกูอย่างนี้เลยเหรอ ต้อนรับกูแรงไปหรือเปล่า ขายิงขา โอ้
Doc,
มึงเล่นอย่างนี้
found a way in.
Good.
มึงเล่นอย่างนี้ ต้อนรับต้อนรับอย่างนี้ใช่ต้อนรับอย่างนี้
You're looking for a cylinder,
ใช่ไหมต้อนรับอย่างนี้
about half a meter long.
ใช่ไหม
Do you see it?
ต้อนรับอย่างนี้ใช่ไหมไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ยิ่งตัวนาการตัวการตัวการการต้อนรับอย่างนี้ อีกไหมวะ น่ากลัวน่ากลัวอยู่เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ่ะเฮ้ย โอ้หลังชนกำแพงแล้ว ก็จะ เฮ้ยกระสุนหมด เดี๋ยวได้ตายพอดีเรา เฮ้ยใครอะ ไม่ได้ยินเลย ไป ตาย แล้วเราไม่มีไอ้พวกเหรอ เจนเฮ้ยเออ เอ้ยเอ้ยกลัวกลัว โอ้ยังหลอนนะหลอนกว่าภาคสองเฮ้ย โอ้มาเป็นมาเป็นมาเป็นมา เยอะ เยอะ มาด้านหลัง ตกใจเลยเมื่อกี้โอ้ หลอนหลอน เฮ้ยเฮ้ยอะไร E เอา E เอาไป โอ้โหเมื่อกี้เสียงอาจจะหายไปเลยครับตกใจมาก เสียงหายหรือเสียงดังมากกว่าเดิมวะ เอ๊ะไม่ค่อยแหลกแฮะใช้ได้ใช้ได้ บอกว่าเออบอกว่าจะทำเล่นเด็กเดียไอ้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกลูก โอ้กอดโอ้กอดแล้วกอดกอดแล้วกอดแล้วกอดแล้วกอดกอด เดี๋ยวเชือกแป๊บ เฮ้อโอ้โหจะร้องทำไม
Jim, where are you?
Hey, Doc, I'm, I'm hanging from a cliff,
จิมอยู่ ไหน โอ้โห ตอนนี้อย่าเพิ่งถามเลยว่าอยู่ไหน
but I got whatever this is.
The codex!
ตายตายเอ้ย เอ้ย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 ระวัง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 
It's the key to saving everything!
ต้องระวังต้องระวัง
Meet me at the silo and don't stop for anyone!
ต้องระวังต้องระวังอย่าประมาทอย่าประมาทตายเฮ้ยเฮ้ยเออโดดโดดตรงนี้เออ โอ้โหอะไรเสียงดัง เฮ้ยโดดไป โดดไป เอาเออหวังมองไปเอาเอาเอา เฮ้ยหลังหลังหลังมาหลังมาโอ้โห ทีมเออทีม เฮ้ย อย่ายิงดิเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วหลบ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 เฮ้ยรอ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  ผมไม่ใช่รอผมชอบรอนะครับผมชอบรอ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนต่อเอ้าเอ้าเอ้ามั่วแล้วเอ้าเอ้ยกู กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหนี่กูอยู่ไหนเนี่ย อืม ถอดหน้ามา แก้มแดงแป้งเลย เฮ้ยรอยตีน อืมตีนใครวะ ตีนใครวะไม่รู้เว้ย โอ้โหไม่เอ้ยแต่ อืมตีนไอ้นี่แน่เลย แต่ว่ามันตายแล้วนี่หว่า จะเจออะไรอีกเนี่ย โอ้เริ่มกลัวเนี่ย นี่มาผมเล่นเป็นตัวอย่างครับมาบอกเฉยๆว่าเออ
Fine young soldiers, every one of them.
จะเล่นภาคนี้ก็ส่วนใหญ่ อะไรอ่ะอ่ะอ่ะเยอะ
General Mahad, sir.
อืม อืม
Where's Doctor Serrano?
หมอไอ้นั่นไม่รู้จะไปไหน
Earl Serrano, always the optimist.
อ้าว อ้าว
Well, he said I should take this into the city.
เนี่ยเราเอามาอันนี้มาให้แล้วเนี่ยบอก
He said there's still time to stop it, sir.
ให้เอามาเนี่ยบอกให้หยุดเลยสักอย่าง
There's still time.
We lost control!
เอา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 
And now, for the love of Earth
แปลไม่ทันแล้วเฮ้ย
and the sovereign colonies, we've got to do what's right!
เออ
You love the Earth, son? Your mom
เธอเธอรักลูกไหม ลูก
and dad.
แม่อี ครับ ผม
Yeah, yes, sir, of course.
Good.
ดี
Glad to hear that.
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ สังงั้นเลย อืมอ้าวกดมั่วอ้าวอ้าวอ้าวกดเลยอ้าว เอ้า ดีรีข้อมูลซะงั้น อืมทำความเคารพตะเบะทีหนึ่ง แล้วก็กลับไปตัวร้ายแน่เลยเนี่ยตัวร้ายแน่เดี๋ยวเช็คกระทืบแกเอ้าเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ตายหมด เหมือนแบบว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วไหมแล้วมันก็นี่วะ Data โฟหมดแล้วไม่มีข้อมูล เหมือนว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วมึงเลยสละชีพตายกันหมด อุ้ย
Brothers and sisters, the age of man
พี่ชายและน้องพี่ชายและพี่สาว
is at an end. We have become too many,
เออผู้คนทุกท่านนะเอาง่ายๆวะ
too little to go around.
ดิวโพสสองร้อยปีโอ้โห
Corporations we
เมฆไปไหน
Playback message thirty-four.
ข้ามปีเลย
Isaac, I know you're there.
ไม่ใช่ เออ
Come on, pick up the phone. Fine. Look, I just called to say I'm moving on.
เอ
I have to.
อกลับมาแล้วเพิ่งนึกหน้าได้
Just
ไอแซ
take care of yourself, okay?
ก ไอแซกเอาเอาเอาเต็มเลย ได้ข่าวว่าภาคสองแกพูดกับมาร์เกอร์เอ้าเอ้าฟิวอย่าอย่าอย่าลงขึ้นพี่พี่อย่าลงขึ้นนั่งลงก่อนพี่นั่งลงก่อนพี่ พี่อย่าขึ้นพี่พี่อย่าขึ้น เฮ้ยอะไร ระแวงเร็วจังนะ ผ่านมาสองภาคแล้ว ไม่ระแวงก็ไม่แปลกนะ Necromorph มา เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นอะไรสีแดงแดงอ้าวไม่ใช่ คนนี่หว่า เฮ้ยแต่เราทำเราอะ
You Isaac Clarke? Get the fuck off me. Answer me!
เขานั่นแหละอ๋อ
Tim?
ถามว่าเราเป็นไอซิกป่ะ
Who the hell are you?
แกเป็นใครอะ
Lift him up. Up!
ตอบขึ้นมาโอ้
I don't have a lot of time, so I'm gonna make this brief. I understand you're something of an expert on markers.
หน้าหน้ามันไส้วะ
You created one,
I didn't make shit. Your government made me.
and you destroyed two, which is why we're here.
โอ้
Got a job for you.
พูดถึง marker นะฮะ แต่ผมแปลไม่ถูกแล้ว
No.
แปลเริ่มไม่ทันแล้ว
No!
ไม่ ไม่ อะไรไม่สักอย่าง
I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
นั่นแม็กแพ็ค
We did, before we lost contact with her.
ไม่สนใจเนื้อเรื่อง และสนใจแต่ของอื่น
She told us to find you.
Ellie. Where is she?
เออ ได้ยิน เสียงเดินของเราเลยหน้าใหม่เมื่อกี้
What'd you do to her? Where is she?
เธออยู่ไหนอาจจะ ระเบิดนะบุ๊บเรา ไปกบขันน้ำพุไหลแล้ว
Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them!
Captain, run out of time. Gotta go.
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
เป็นไปได้ เดี๋ยวผม อยากลองเล่นแบบ co-op ดู ไม่รู้ได้ไม่ได้นะ แต่ว่าไม่มีใครเล่นด้วยอยู่ดี
Okay. Okay!
เอออยากร้องไห้กำโอเค โอเค เออเออไปไปไปช่วย
Here.
มันได้เราไปช่วยเรื่อง อ่ะโอ้โห
Let's get moving.
ดูมันทิ้งปืน ทิ้งอะไรให้กูอ่ะ เฮ้ยหน้าตัวเองหล่อกว่าเพื่อน เก็บ เออเหมือนอูซี่เนาะ แต่ว่าไม่รู้อะใช่เปล่าไม่ใช่ ไหนลองเล็งดูดิ นี่เก็บของก็กด E เหมือนเดิม กด Q ใช้ med pack เรียบร้อย เล็ง ยี่สิบนัดเองเหรอ มีอะไรบ้างอะ plasma cutter แบบพับได้ครับ ในภาคสามนี้รู้สึกว่าจะมีการแบบว่าแต่งปืนนะฮะ แต่งปืน แบบสุดยอด แต่งตามใจชอบตัวเองแต่ว่าผมก็ยังไม่เป็นหรอก แต่งยังไงไม่รู้ ต้องสุ่มกงวัตถุดิบอะไรไม่รู้ แร่พวกเนี้ย
Okay. I said I'd help you.
โอ้โห
Now where's Ellie? How long has she been missing?
Just shut up and get over here. We'll explain later.
เสียงอะไรวะ เฮ้ย อุ้ยไม่อยู่แล้ว มีเสียงอะไรดังรูราเมื่อกี้ด้วยเว้ยตำรวจอ่าตอนนั้นพวกเราก็เราไปอยู่กับเพื่อน
Hey. Who the hell are you guys?
ชุดให้ ฉันบ้างเหรอฉันใส่ชุดมือเปล่า เนี่ย
EarthGov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton.
ทีมสุดท้าย
Sergeant John Carver.
Last battalion, what do you mean?
ทีมสุดท้ายหมายความว่าไง
Last means last, genius, as in no more left.
โอ้เหลือเป็นทีมสุดท้าย โอ้โหโคตรเป็นทีมที่น่าฟัง
No more left.
อ๋อกด X อ๋อ X คือ cover ไม่ต้องออก ตาย ตาย ไม่ยาก เคบอลเคบอลเคบอลแต่ ไอ้ เยี่ยมโอ้ยรถเลย อาจจะ อะไรนั่น โอ้ยพวกวิกกี้บอกโอ้รู้ ชาวล็อกอะไรวิกกี้ โอ้ เอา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 มีของลับด้วย เร็วๆไปทางนี้โอเคไม่มี กระสุนพี่เฮ้ยเลเซอร์เต็มเลย
Isaac, move! Take cover! Go!
เฮ้ย cover cover โอ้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  อะไรด้านหลังสามจุด โอ้ระเบิดแล้ว เฮ้ย ยังแม่นอยู่ยังพอแม่นอยู่ มันเขาพันมาเตอร์ พันมาเตอร์ เตอร์เล่นแต่ภาคสองภาค เล่นภาคสองแล้วรู้ไหมพันมาคัตเตอร์นี่แรงสุดแล้ว ไอ้เกมนี้กระสุนมันเป็นแบบเดียวเลยไงวะ ใช่ โอ้ยไม่ไม่ drop item อ่ะ drop item อ่ะโอเค drop ให้แล้ว ไม่อะไร magazine magazine อ๋อเป็นการใช้ คนอะไรไปซะ
Norton, these are Unitologists!
เอาพวกเรา
Why are they trying to kill us?
You! They're trying to kill you!
What?
เอ้ามันไล่ตามฉันเหรอ
Just get out of there and shut your trap.
อ่าเอาโดน
Son of a...
ทางไหนวะ ไปไปไป อาจจะเอ่อ
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
อะไรเนี่ย บลินเหรอ เหมือนภาคสองบอกว่าที่ไว้ตกใจนัก
Convergence?
เอา
Yeah, Ellie thinks you can stop it.
So now she's missing and they follow...
เฮ้ยไม่อยาก
Get to the roof of the Dredger Corp building.
รู้ไม่อยากเห็นหน้าแก
Building. There's an extraction team waiting.
ไม่อยาก Objective ได้พลาด นี่อะไร skill นี่เอง
Have you seen this man? Where is he?
โอ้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  โอ้ยทำอะไรอย่างโหดเลย เอ้ยเอ้ย
Got him! He's headed to the freeway. Cut him off!
หัวหัวหัวเท่านั้นหัวหัวจอด อยู่ ได้เออ แม่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ไม่ตกแฮะ ตรงไหนวะ ตอนนี้ผมมีของ ไม่มีนะครับมาเที่ยวไม่เป็นไร เออ โอ้ เอ้าโดนชนตายเดินพูดอะไรได้
Shit!
อ๋อ
I've hit the freeway.
Then cross it.
เร็ว
They're unmanned transports.
สงสัยติดในตัด
They don't stop for anything.
เล่น Need for Speed มากไปหรือเปล่า
I've still got my stasis unit. I'll slow the traffic and get across.
ติดเดี๋ยวฆ่ากูเลย เออชนกู อ๋อนี่ วิ่ง กำลังจะพออยู่คันเดียวโมกกูปู โอ้คันเลย กระโดดตามตุ้มตามเต็มเลยกระเด็น กระเด็นกระดอย กระหมอยน้ำผึ้งตึ้งตึ้ง เออ แล้วก็ไปกัน ขึ้นอยู่ โอ้โอ้มาพูดถึงเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหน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  น่าเพิ่งเห็นอ่ะเพิ่งเห็นอ่ะอยู่โคตรตั้งนานแล้วเว้ย ตั้งนานแล้วเว้ย เราจะแม่น แม่นอยู่แม่นอยู่ รู้ดิ เผื่อมีของให้เก็บมีมีมี เก็บฟรี เออ เจอคนเขาเฮ้ยอะไร ครับจะยังไงไม่สนใจโลก โชคดีเพื่อน ไว้เจอในโคมอบเลยเออ เฮ้ยตกใจหมด เปลี่ยนทีอะไรหนึ่งสองสาม คุณรู้ตั้งนานแล้วเรื่องเปลี่ยนปืน โอ้โห เจอบอสเปล่าวะ อาจจะ
Brothers and sisters, the age of man is at an end.
อันนี้ดูแล้ว
We have become too many,
อะไรอีกวะเนี่ย
too little to go around.
ด้านหลัง
Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
Oh, you noticed.
But why topple the government? Why EarthGov?
อ้าว
Danik blames them for experimenting with the markers, thinks it's heresy.
นี่เองตกใจหมด
So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
I'm almost there.
นี่ดูไปดูมาก็เหมือนอูซี่นะผมเลยปึ๊บเออ มามาคัตเตอร์ปิดแบบนี้ ใช้มาได้เออ เบสิก พี่เบนิเฟอร์
Take them out!
เอาเอาเอาโดนยิงเอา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  เอาตายเลยเหรอ
This one's still alive. Bring him here.
อ๋อยังรอดอยู่เอาใครวะ เฮ้ย ฝ่ายร้ายนี่วะไหนบอกว่ามาตรงนี้เราจะรอดอ่ะ เอ้า ขอจะรอดแน่ ถ้าเรามาก่อนนี้นะ
Isaac Clarke!
ไอ้สิ ค่ะ
Just the man I was looking for.
อุ้ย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 
Oh, don't waste your energy.
โนโน
You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up. There's something I'd like you to see.
เดี๋ยวขอไปกินน้ำแป๊บนะครับ
There. You see that? That's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts.
พูดนานๆไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
What do you want from me?
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them.
พูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
And today, you of all people get to watch me set them free.
ชุดเฮ้ย ดูจากหน้านี้ที แต่ทำไม หน้ากากมันดู เท่จังวะอยากใส่เว้ยแต่ไม่มีชุดใส่
No, no. You'll kill everyone.
Death is only the beginning, Isaac.
เดาได้เลยว่านี้ ร้ายแน่
Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
มา stop ดง stop dead อะไรแล้วโอ้เอาโอ้เลือดเหลือแล้วเอ้ากดอะไรอะรีโมท
Eyes forward, Isaac. Pay attention.
control จ้าใส่กระเป๋าซีนอนนะเนี่ยไม่บอก ไม่รู้ เนี่ย
And now it's time for you to join the cycle of rebirth.
อ๋อ marker ตัวจริง แปลว่าคนที่เกิด marker แก่เฮ้ยโอ้ยเพราะว่าดาราหนังจีนโดนอย่างนั้นเป็นการปัดปืนเอ้ยเออโอเคก็นานแล้วนะว่าพอก่อนดีกว่าโอ้ตื่นมากลางกองศพตื่นมาได้น่ากลัวมากไอ้แซคก็จะเออแต่ว่าเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าไว้ค่อยมาติดตามชมกันทีหลังครับโอ้พูดไปตั้งนานเกือบลืมเลยก็ขอขอบคุณ Channel Thunderbolt ด้วยนะครับผมก็ติดตามเข้ามานานเอ้ยอะไรนะข้างนอกไม่ได้พักแน่ขอพักยังไม่ให้เลยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเกินก่อนได้เปรียบเกินก่อนได้เปรียบเอามันมาเคาน์เตอร์ผมบอกมันมาเคาน์เตอร์เนี่ยแน่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอ่าเฮ้ยอย่าได้สิบตัวเข้าเข้าเยอะมันไม่หลอนนะรู้ไหมเออโดนโดนโดนหนักนี่แกโดนหนักจะเอาไปไปต่อโอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขอบคุณ Channel Thunderbolt ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปไลค์กันที่ Facebook นะครับ TheDEADTODIE Gamer นะครับผมแล้วก็ฝากไปไลค์ที่ Thunderbolt ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับถึงตอนนี้จะอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับใจเราอยู่ด้วยกันโอ้เย่